เอายกไม่ออก ลงไปงานลงเด้อคอยไป เอาทุกเทียนเสร็จแล้วก็จะไปสิขาแล้ว
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพอกับสว่างอีกแล้วพบพอกับสว่างตอนนี้ก็ไกล ไกลบ้านแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกลับมางานศพแม่
ฮัลโหล อาบรรดาพ่อแก่ทั้งโลกมาหาเนาะ
พี่เคยเนาะ บ้านหนองกระล่องพ่อแม่พี่น้อง
เป็นมาทั้งโลกนี่เด้อบ่ได้มีไผเด้อนี่
ก็บรรยากาศการฮ้อนแน่เนาะตอนนี้เพิ่นก็ยัง
ที่นี่ละพ่อเองนะ
ยังบ่ทันเคลื่อนศพไปปราสาทดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นยังอัน
เชิญเด้อเชิญเชิญเด้อ
ให้บุญเพิ่นอยู่เนาะ แขกคนเพิ่นมาร่วมงานก็หลายเติบเนาะทางคุณก็จะเป็นแม่ครัวพ่อแม่พี่น้องเลย
ขอเชิญท่านไปเลย
พาทางคุณเพิ่นดินนั่น อย่างนี้เนาะเดี๋ยวสว่างสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเลาะเบิ่งในงานศพอยู่ ทางฝั่งลาวเนาะว่าสิเป็นแบบใดแน่เนาะ ถ้าเถอะเนาะ ทางผู้หญิงเพิ่นก็ลิ้นผลกับผู้ชายเนาะป้าสูบยาคนถึงทวนอยู่ เพิ่นลงข้างละ สิบพันเนาะ สิบพันหรือว่าหนึ่งหมื่นกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ คักขนาดเนาะตามห่มไม้ห่มตอก ห่มกุกขาบเนาะ เพิ่นก็นั่งส้นห่มส้นเงาอยู่เนาะผม สองแม่ใหญ่นั่นคือสิมักขนาดเนาะเรื่องการพนันนี่พ่อ ตอนนี้เพิ่นก็ให้บุตรแล้วเนาะแม่ทางแม่ขาวเพิ่นลูกหลานเพิ่นก็บวชนำแล้วเพิ่นก็
ฮัลโหลอาหารมาที่พี่น้องบ้านเฮา
สิไปส่งประชาเนาะไปส่ง
ขึ้นมาเด้อบรรดาลูกหลานของพวกเรา เออก็ ที่จะวันนี้แล้วนะท่านไปที่เขาแล้วนะท่าน จะเรียกพ่อบ้านเฮาบรรดาลูกหลาน เออพากันขึ้นมาจับมาไม้ช่วยกันมาได้บรรดาลูกหลานเฮาเด้อ
หลานเพิ่นก็บวชนำเนาะทั้งน้อยใหญ่เพิ่นโอ้โต
นะ เอาขึ้นมาขึ้นมา
บ่ายแล้วเนาะบ่ายสองโมงเนาะประมาณบ่ายสองโมงเนาะเพิ่นก็สิเคลื่อน ศพพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อลูกหลานมาเด้อเออเป็นครอบเป็นครัว คือเขาว่าเลยพี่น้องบ้านเฮาเนาะเอาใช้ลูกไปใช้หลานมาแล้วไปที่
อ่าแม่ขาวน้อยอยากกินน้ำแน่พุ่น
แต่กัน
ฮ้อนเนาะ
ลูกหลานเฮาเออ เป็นมาจับมาไว้ช่วยกันเนาะ เด้อมาทำเนาะ เออรอทำ
เนาะเพิ่นกำลังสิเริ่ม เคลื่อนศพ
ไปใกล้แล้วจะ เมียเราตาย
เนาะเพิ่นกำลังสิเอาลงศพลงมา เพื่อนเพิ่นก็บ่ได้ก่อเนาะมันก็สิเอาลงมายากแน่เนาะ
ตายเด้ แม่แล้วตาเกี้ย
เพิ่นก็เอา ศพลงมาแล้วเนาะ
ป้าเนี่ยเรามีจักคน เนี่ยป้าเนี่ยตาย แม่แล้วบอกมีคนทาน
เนื่องจากที่ว่าเคลื่อนศพแล้วเพิ่นก็สิปัดกวาดเฮือนชาติเนาะ ถ้าว่าศพยังอยู่เฮือนเพิ่นสิปัดกวาดบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย เนาะเพิ่นก็เริ่มปัดเริ่มกวาดได้กวาดลงมาแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เริ่มเคลื่อนไปปราสาทแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปต่อกันอยู่ปราสาทเนาะ
เครื่องอะไรไปให้เล่าแล้วก็การเตรียมเด้อพี่น้องเด้อ เออไปแล้วหมอเฮาบ่ได้หวนกลับแต่เพราะว่าเฮาไปแล้วก็เป็นสุขเป็นเหตุเราหอดทุย อ่าแล้วสมเด็จที่สิ้นแล้วก็มียังทางไปขาวแล้วก็ไม่ผู้เด้อไปถ่ายทางนอกผู้เด้อ
คนมาร่วมกินร่วมทานกะลายได้พี่น้องไอ้ผู้ โอ้เกาะสายไฟเนาะผู้ กะสินั่งรถไปเนาะพี่น้องเพราะว่ามันไกลเนาะเด็ด ไกลเติบได้ภาษานี่ก่อนเนาะ
ตั้งมากมาก
ไปมา
เต็มแล้วมันเต็มแล้วบัดนี้เออเยอะๆ
เดินก็มาเลยนั่ง
อันนี้ก็นั่งได้อยู่ละบ้าบอก
แดด
นั่งโลดนั่งได้อยู่ดอก
อันนี้มันแดดเจ็บนะเนาะ
นั่งโลด
แดดสมพบเจ้าดำ
ยับยับเข้ามา
แดดไหม้เนาะ
โอ้เราไม่รู้
อ่า อันนั้นนั่งบ่ได้กระบะเดี๋ยวมัน
นี่นะ
เดี๋ยวมันสิหัก
ก้อยนั่งนี่
เออ
เออ
บอกเพิ่นแน่ยันว่าเพิ่นนั่ง
เดี๋ยวมันสิหักได้
เออยับเข้ามาอีกยับเข้ามา
พลังงานตก ไปเลย
บ่ต้องด่าค่อย
เออ ไปแดดแบบแดดเจ็บนะ
แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้พกหัวไว้ พกไว้ แลกไก่
นี่คือสิเป็นนาแซงเนาะพี่น้องเนาะ
กินไข่เอาไปแลกไข่
เออเพิ่นเฮ็ดนาปีแล้วก็เฮ็ดนาแซงเนาะ
ระวัง
ไปออกไปทุบ
ยืนท้ายระวังนี่นะ
จะไปเอาใบ
ลงลงซบใกล้ๆ
ใบไม้ใบอ่อนๆนะ
เข้าหน้าเข้าหน้าปัง
ต้นเหน่ต้น
งามเนาะเข่าเนาะ
สบายจังซั่นน่ะ เออ
เข้าหน้าปังแถวนี้งาม
อ้าวเฮ็ดตอนน้ำบ่ท่วมบ่ได้ว่ะ
ย่างไปพี่น้องเอ้ยแดดแห้งขนาด
ทำคลองเขาก็ก่อไว้เนาะ
อืมน้ำหนองเนาะ แต่วางกามาเป็นครั้งแรกเพื่อนพี่น้องเอ้ย ไก่เติบเนาะไก่หมู่บ้านเติบ ป้าพี่น้องเอ้ยเผื่อขึ้นสิบ่เศร้าเนาะสูง <laughs> อืมเพิ่นก็ปลูกมัน ฝนก็ตกใส่ซ้ำฝนตกใส่คักเลยเนาะตัวตายมันก็มีเนี่ย
ฝนตก
อืม
แห้งเลย
อ่าจนเศร้าเนาะ พี่ลึก <laughs> โอ้ อืมเพิ่นเฮ็ดปลูกบ้านพอ คักขนาด ย่างไปไกลๆเติบเนาะ อืม พอมาฮอดปราสาทแล้วเนาะผู้ โซเพิ่นก็สีเข้าทางในผู้เนาะเพิ่นสิแจกน้ำ
สัตตาสุขตาโหโตสัพเพสัตตาอวิลาโหโต เอออันนี้เป็นอันไหนเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาก็ดีนี่แหละหมดเวลาหน้าที่ก็ไป แต่ห้องงานหน้าเวลาเขานั่งกลาเทศะ คือพวกเรา
เอารถเย็นมาเย็นกับเปรี้ยว มันบ่ได้ฮ้อนปานใด พี่พี่รถ
เป็นอะไร ได้กระยาครับ
แพ้ก็ได้ คอแห้งคอแห้ง <laughs> เออ ขอน้ำไหมนะโดยขอบใจ
เจ้า
อันว่าเย็น เพิ่นแจกน้ำเย็นเนาะ อืมคอแห้งไปหลายเติบ
อ่าค่อยๆใจเย็นๆเด้อค่อยเห็นค่อยทำได้อลูกเด้อยังค่อยเห็นค่อยทำ เออเรียกว่าบุญบารบารมีเราไก่ผู้นำพาการกัน
แล้วไปถ่ายเอา แล้วเพิ่นพังเอาได้ อืมพอมาบอนเพิ่น
เฮานี่เป็นคนเป็นเสือเป็นท่านธรรมศาสตร์เป็นงานความดีได้เป็นเด้อ
ก็เอาลงแล้วเนาะ
ความดีมันตกน้ำกับอะไรได้ตกไฟกับอะไรได้เป็นอย่างเลย
ไปได้เลยล่ะ <laughs> เออเนาะ
เออความดี
นี่เพิ่นก็สิ
จะ
เตกเนาะ เพราะว่าเราเราเป็นคนเก่า อืม ที่แต่เขาอีพ่อแม่เราน่ะฝังเราก็เลยฝังคือกันเผารุ่นลูกรุ่นเต้าน่ะฝังได้ เราน่ะคนเก่า อืม
ต่อไปจะตั้งท่าคนจอดอยู่ไหนดอก
บักโอดกับฝังบ่ โอ้
เทิงเทิงเทิง เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละเขาไปไล่ที่ตั้งทางมันเขาเรื่องเลย ตอนนี้ก็ได้ละ
ฝังฝังแล้วก็ลงกลัวไว้ไปซั่นแล้ว แปลกๆอยู่ดอกวางเลย มันเลยประกาศลง
เออเอาเลย เอาเดินหน้าตาเด้อ
อืมเพิ่นก็มีไก่หนึ่งตัวเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
อืมเพิ่นสิเอาหัวควายมา เนาะโอ้
ค่ะค่ะควายน้ำเพิ่นเด้เอาหัวควายมา
เอา เอามา
ค่ะควายนะเพิ่นเนาะเพิ่นก็
ตัดสะก้อนจัง
เอาหัวมันมาให้ไว้
เจ้าก็เอาผ้ามาตัดออกสนอกก่อนตัดออกก่อนมันหมดแหกแล้วยัง
ข้าวสาร
ผ้าตัดออกสนอกซะก่อน รถ
อืม
เออ โอ้ยหน่อยหน้านับเสื้อแดดเนาะ ธรรมดาตัดแล้วจังโหดเออจะไปหมัดไปหิ้งแล้วยังหอดบอลหอดทีแล้ว
เพิ่นก้อยไก่ให้
ยังยัง
ก้อยไก่ให้ลาบ่
เอาเขาหดได้บัดนี้ ให้เจ้าขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นเด้อ สิ่งใดที่ลูกว่าอยากให้ต่อพ่อต่อแม่ก็ให้มีบาปมีกรรม ให้อโหสิลูกเด้อ เด้อแม่เด้อ เออผมมาจากใกล้จากใกล้กล่าวความมโหดเด้อเด้อบรรยากาศ เอ่อวัดเวลาสุดท้ายของแม่เอ่อแม่นี่ผู้บังเกิดเกล้า เพิ่นยังว่าได้คุณแม่นี่
ลูกหลานเนาะเพิ่นก็สิเข้าไปโหดเนาะ
คุณแม่นี่นักเป็นธรณีหาสิ่งใดเปรียบปานบ่มีได้
เสียงเสือมึงแดง เสือมึงพนาสิตกตารางนะ
อาสมาลูกหลานผมมาแต่ทางไกลมาจากหยังก็มาแต่โลกบ้างก็มีช่วงมาแต่ ยัง เออลงน้ำผ้า เออมาแต่ทางใกล้ก็มีบ่เอาเข้ามา นี่กันลำบากลำกำเด้อแม่เด้อมาประสบบ่ทันกับขอโทษขอโพย เออขอให้พ่อแม่เจ้าแม่จงไปเกิดบนที่สูงๆเด้อแม่เด้อส่วนลูกก็ขอให้มีแต่ความสนุกสุขกายให้อยู่ดีมีแห้ง ขอบ่เห็นเช่นบ่ให้ต้องให้สร้างลูกบุกขึ้น พระเจ้าก็เว่าเด้อคอยเว่าตามเด้อ เออเจ้าไหนมันจะจบที่งามบ่เจ้าเว่าเอาขอบุญขอบคุณแม่ เออเจ้าผู้ไปกับผู้แลไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าบ่เด้อ
เพิ่นก็ลูกหลานเนาะ เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิทำพิธีต่อบัดนี้
อ่าได้ได้เพื่อนให้ เอาทูบใส่ก็ได้ เอาไปเนาะเนาะ อ่าขอความสงบเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อลาพักกันนางลงเด้อบัดนี้เด้อ
ตอนนี้เพิ่นก็เข้าสิเข้าสู่พิธีเนาะ
น้ำหยาดมึงเอาละ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต เหตุปัจจโยอารมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตราปัจจโยสมนันตราปัจจโยสัส
หอยปากตู้มาทางนี้นะ
โย อัญญมัญญาปัจจโยนิสยาปัจจโยอุปนิสยาปปิตตาพยาปัตตาหุตุตปิตตานิกาหุตุ สัตตุกิตตานังปริหารันโตโสขีโสขี ไป
อ่า
ตามไป
จบแล้ว ถูกเกียร อากูกูหายแล้ว
ว่าเพิ่นให้ ตอนนี้เพิ่นก็สิเอาลงหลุมเนาะพี่น้อง
อันนั้นเด้อ ข้าออกเด้อครูบาเพิ่นสิออกคณะพ้นน้ำสมิงนะนะ คนตีนครูบาเด้อ เตรียมเด้อถือแล้วบ่ต้องว่าน่ะถือแล้วบ่ทั้งหมดเต็มนะ เออเตรียมครับ เตรียมผู้ดึงดึงไม้ออกเอาดึงให้เสมอกันเด้อดึงเสมอเด้อ เออคอย เอายกไม้ออกเออ ลงคอยยาลงเด้อคอยคอย เออคอย เออเอาถึงเพียงเสร็จแล้วบนกันเป็นสีขาเด้อ เอาไปแล้วตีครูบาเด้อเก็บไปเด้อออกเด้อ เออทางออกเด้อทางออกเด้อ ครูบาอาจารย์ในขาวคนรับ
ก็ เลิกเติบเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เตรียมพร้อมเด้อ
เราลงไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ขอให้แม่ใหญ่ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อเนาะให้ไป
น้ำส้มน้ำเนื้อช่วย
สุขกายสุขใจแล้วบัดนี้เนาะ
น้ำเพิ่นเล่าน้ำที่เม็ดนะเพิ่นไม้เรื่องว่าน้ำซาซาข้างช่วย เอาครูบาเออนั่นเด้อเอาบ่เพิ่นเพิ่นสัมปทานกับพ่อสัมปทานแล้วเป็นหยังดอกเออ เออไม่ไงนี่ก็ถือว่าอายุเราก็ตกอยู่ประมาณ เนาะ เออทำไม่เที่ยว อะไรเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ขอแจ้งข่าวบรรดาพี่บรรดาน้องแจ้งข่าวในยามอ่ามือทำบุญหาแม่ใหญ่ก็ถือว่าเป็นวันพุธก็เป็นประจำเนาะวันพฤหัสก็ถือว่าเป็นมือทอดทาน เออ เอ่อแม่เฮาผัดจากเฮาไปกับบ่มีหยังบ่มีวันโดยใจพร แขกทุกภาคส่วนพร้อมด้วยองค์การจัดตั้ง ทุกแขนงการและขอใช้พรพระราช
โอเคแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ทำพิธีแล้วเนาะก็สว่างก็สิออกแล้วบัดนี้เนาะ
เอาแจกกันไปเด้อขอโทษน้ำ
เฮาเข้าทางนั้นนะก็ออกทางนี้เนาะคือว่าเพิ่นสิบ่ให้ออกทางเก่าเนาะพ่อพี่น้อง
อันนี้อันนี้ประเทศแบบ
นี่ก็สิเป็นน้ำขี้หมิ่นเนาะที่ว่าเฮาเข้ามาป่าช้าแล้วก็ล้าง
ง่ายๆกลับใส่ กลับมาแล้วโอ้ไปบ่รับกลับบ่ตื่นพื้นคือเก่าเด้อข่อยบ่กลับคือเก่า
ล้างมือเนาะล้างมือแล้วก็ ตบหัวเนาะเพื่อบ่ให้คนอ่อนย่อเนาะว่าเพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิมักว่าแบบนี้
โอ้ข่อยอยู่บ่ได้ไหนกลับคือกัน แต่คือไม่ใหญ่แล้วอยู่คือหมอเลย
เพิ่นก็สิเอาลงปัวไว้จังซั่นเนาะเพิ่นก็ เพิ่นบ่เผาเนาะ แม่น <laughs> อืมเพิ่น เพิ่นฟังอ่ะเพิ่นสิตั้งลงไว้แบบนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะตาม ที่ตามโคกมาเพิ่นก็ สิบ่อันนั้น สิบ่เผาเนาะถ้าว่า ตกสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเพิ่นสิเผาได้ให้พี่น้องเอ้ย
บ่อยากมาห่างบ่อยากตัววัน
โอเคพี่น้องเนาะสว่างก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี